ตอบลูคริส ขยายพันธุ์ง่ายๆโดยการปักชำ จะมีวิธีการขยายพันธุ์อย่างไร เดี๋ยววันนี้นกจะมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ นี่คือตอบลูคริสนะคะ จะเติบโตเหมือนกับพัดค่ะ ขยายพันธุ์ง่ายๆโดยการตัดแล้วก็ปักชำ คริสเป็นการเรียกสั้นๆที่ย่อมาจากคำว่าคริสตาต้านะคะ คริสตาต้าคือไม้ที่มีความพิการ คือมีความผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิด สำหรับวงการ cactus ถือว่าเป็นไม้ที่หายาก และก็มีราคาแพงกว่าไม้ปกติค่ะ ตอบลูคริส นกก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้ยินชื่อนี้มานะคะ เขามีหนาม เพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะใช้มือเปล่าจับ ควรที่จะใส่ถุงมือ หรือใช้ที่คีบจับก็ได้นะคะ ต้นไม่ใหญ่มากแบบนี้ นกก็จะใช้ฟอร์เซปในการจับค่ะ ก็จะตัดให้โตสักหน่อยค่ะ เพื่อที่เวลาชำจะได้ไม่ฝ่อหรือว่าเหี่ยวไปซะก่อน ที่รากจะงอกออกมา ยิ่งตัดชิ้นใหญ่ รากก็จะงอกออกมาเร็ว วันนี้นกก็จะตัดชิ้นนี้ค่ะ ตัดไปเลยนะคะ กิ่งที่เราเลือก นกจะเลือกกิ่งที่ยื่นออกมาค่ะ เพราะว่าจะทำให้เราตัดง่าย และก็ดูว่าทรงของต้นแม่เนี่ยไม่เปลี่ยนไปเท่าไหร่นะคะ ตัดได้เลยค่ะ ในเมื่อเราเลือกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอบลูที่เป็นตอบลูธรรมดา หรือว่าเป็นตอบลูที่เป็นไม้คริสแบบนี้ ใช้วิธีการปักชำเหมือนกันได้เลยค่ะ รากก็จะมาเหมือนกันนะคะ 7 วันนี้นกก็จะไม่ให้ความชื้นโดนแผลของต้นแม่นะคะ รอให้แผลแห้งก่อน แล้วค่อยรดน้ำค่ะ ชิ้นที่จะปักชำก็เช่นกัน นกก็จะปล่อยให้แผลแห้งสัก 7 วัน ค่อยนำลงมาชำค่ะ นี่นะคะ แผลแห้งดีแล้วค่ะ ลักษณะแผลแบบนี้ไม่ติดเชื้อไม่นิ่มไม่เละนะคะ เป็นลักษณะของแผลที่พร้อมปักชำค่ะ วิธีการปักชำในวันนี้ นกก็จะชำเหมือนการปลูก cactus ที่มีรากเลยนะคะ ก็คือปักชำในดินปลูก cactus เลือกกระถางมา1ใบค่ะ เป็นกระถางที่ไม่ใหญ่เกินไปมีรูระบายน้ำ รองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ หรือจะเป็นหินภูเขาไฟก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าจะสะดวกแบบไหนค่ะ อุดเพื่อไม่ให้ดินไหลออก เพื่อให้น้ำไม่ขังอยู่ที่ก้นกระถางนะคะ จากนั้นก็ใส่ดินปลูก cactus ของเราลงไปเลยค่ะ เป็นดินปลูกสูตรทั่วไปธรรมดาเลยนะคะ ที่เราปลูกกับ cactus ที่มีรากนะคะ ดินปลูก cactus ก็จะโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้เร็วค่ะ แต่ถ้าเป็นดินสวนธรรมดาที่เราซื้อมาทั่วไปถุงละ 10-20 บาทนะคะ อันนั้นก็จะทำให้ชื้นมากไประบายน้ำได้ยากค่ะ จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไป พร้อมด้วยสตาร์เกิลจีนะคะ กันเพลี้ยกันแมลงค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ นำหน่อที่เราตัดลงมาแผลแห้งดีแล้ว ปักชำลงไปแบบนี้ได้เลย จัดวางให้ดูสวยงามนะคะ ใส่ดินปลูก cactus ลงไปเหมือนกับเราปลูก cactus เนี่ยแหละค่ะ แต่ว่า ต้นนี้เป็นต้นที่ยังไม่มีรากนะคะ ใส่หินโรยหน้ากระถางเพื่อช่วยพยุงลำต้นหรือว่ากิ่งที่ยังไม่มีรากค่ะ แล้วก็กันเวลาที่เรารดน้ำลงไปเนี่ยดินจะได้ไม่กระเด็นออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การปักชำใหม่ๆนะคะ นกก็จะไม่รดน้ำให้ชุ่มไปทั้งกระถางค่ะ นกก็จะรดน้ำแค่พอหน้าดินเปียกๆพอนะคะ เพราะว่า ยังไม่มีรากนะคะ เราต้องจำว่า ไม้ชำเนี่ยยังไม่มีรากค่ะ ถ้ารดน้ำมากเกินไปจะทำให้ชื้นแฉะ แล้วก็ จะเน่าก่อนนะคะ cactus ของเราจะเน่าก่อนที่รากจะงอก รดทุก 3-4 วันครั้ง ตั้งวางไว้ในที่ที่แดดรำไร ประมาณ 1-2 เดือน รากก็จะมาแล้วค่ะ นี่เป็นตอบลูที่เป็นต้นปกตินะคะ ที่ไม่ใช่ไม้คริสก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ การเลี้ยงดูตอบลูไม่ว่าจะเป็นไม้คริสหรือว่าไม้ธรรมดาแบบนี้สำหรับตัวนกคิดว่าการเลี้ยงดูไม่แตกต่างกันค่ะ เพราะว่ามีความทนทานเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ นกก็ขอแชร์ประสบการณ์ในการชำตอบลูคริสเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปักชำตอบลูคริสก็สามารถคอมเมนต์ถามนกลงมาใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ